สวดมนต์ครั้งที่64วันที่7เดือน3ปี68 บัดนี้วันที่7เดือน3ปี68เป็นวันที่63 64ที่ข้าพเจ้านางสาวสาราพรน์เงาสวนขอถวายเสียงสวดสาธเพายพระสูตรพระปฏิริและวมนต,ต่งตางๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจะจดแนบกลับเพียอชนะในบุตรอย่างต่อเน,นืน่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสดชมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอาตาจักรันตุเทวตาสัทธรรมังมุนินราชันสสะสนันตุสังฆมุกกระทางสเกกเมจารุเปติณิกาเกเตเจนตาริเขวิมานเนธีเปรตเตจขเมตารุวะขะหันเนเกหะมันโลกิเกเตผูมาจายันตุเทวชลาวิราชเมฆานัขันธาคนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนะสัทโวเมงสรันตุธรรมนัสอันเราแอมพระกันตา ธรรมณาสวัสดโลอายังพระท่นตาธรรมณาสวัสดโลอายังพระท่นตาบทที่สองบทบูชาพระตตาตาอิมินาสกาลเลนาพุทธังอภิปุชยชมะอิมินาสกาลเลนาธรรมังอภิปุชเชมามาอิทินาสกาลเลนาสังฆาอภิปุชยชมะบทที่สามบทกราพระตตาตาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาภควนตังอภิวะเทมสวะขาโตภควาตาธรรมโมธรรมังนางสาวมิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆังนนมามิ petis si bosor nama secantik, cantikkanlah. Namu tersapa kau tu alah tu semasa, petusah. Namu tersapa kau tu alah tu semasa, petusah. Namu tersapa kau tu alah tu semasa, petusah. บทที่5บทสดแต่สนักบบนประถาบผู้ทางสนังคาฉามีธรรมังสนังคาฉามีสังฆังสนังคาฉามีทุติยัปีผู้ทางสนังค้าฉามีทุติยัปีธรรมังสนังข้าฉามีทุติยัปีสังฆังสนังคาฉามีตติยัีู่ททางสนังขาามีตเติยัปีธรรมังสนังขาามีติยัปีสังฆังสนั่งขาฉามีบทที่หบสดสัจกิริยคานั้ที่มีสยังอนังโฮโมเมสนั่าังินัสจวเชนะสถิมีโหตุสัพพทานที่มีสนังอัน yang kumisa, nang walang antenna so to she na sa paraha บทที่เจ็ดบทสวดสมมหาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระวาสสเกสุวิหารติกะปิวัตุสมิงมหาวัเนมหาต้าภิกุสังเขนะสัจจิงประจัมาเตหิภิกขุสาเตหิสะเพเหวะอะหันเตหิสะหิจโตลาหุหิเทวตาเยปุญนนะสันนิวตาโหติภควันตังสัสนายะภิกุสังขจจะอาตะโคจตุนังสุกาติกานังเทวานังเอตัาทัโสิเองทัโขพระวาสสเกสุวิหารติกะปิวัตุสมิงมหาวัเนมหาต้าภิกุสังเขนะสัจจิงประจัมาเตหิภิกขุสาเตหิสะเพเหวะอะหันเตหิสะหิตลาหุ เทวตาเยปุเยนะธานีปติตาโหติพระกวนตังศาสนายะพิคุสังฆจะยนุนัฐไมยปิเยนะพระกวารุตนุมาสังไภยามักอุปปัมิสังกาตะวะพระกวนโตสันติเกเจงคาถาใสัยามติอัตขโตาเทวตาสยทมปีมะลาพระวารุเลสสรมัชย์ตังวะพระสังปาษาลายยะภาษาเลตตังวะพระสังสมิเชยะเอวะเมวะทาเทเทสุเทเวสุอรหันและทิตาพระกวนโตโตปะละหังสุอัโคตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเททวะเอกกรรมตังอภังสุเอกกรรมตังทิตาขโคเอกกรรมตังเทวตาพระกวนโต สันติเกอิมังคตังอภัสสีมหาสมยุปวะสมีเทวกายาสมมานคตาอคักขมตมหาอิมังขมันสมัยยังกิตาคียาอาปะลังสังคติอัตโขอปิลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภัสสีตลภิโขสมัสตังสุติตังอัตโนอุชุมาคังสุสานิทวะในตานิคะเทตวะอิสิยานิลัขันติปันธิตติ อธกโกอปปะลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาอภัสรีเหตุวะชิลังเหตวะปะลิคังอินทากิลังเอหะจุนมงมิชาเตจัฮัลันติสุมิมาลาจะขุบตาสุสุทันตาสุสุอคติอธกโกอปปะลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคธาอภัสรีเอเกจีพุทธังสสระนังคาตาเสนาเตคามิสติอาบายะภูมิงไปยะหามานุสังเทหังเทวะกายังปุเรสติติอธิกโกวะควา พิคุอมาเตสีเยผูเยนะพิคเวทัสัสุโลราทุสุเทวตาสันนิบิตาโหติตาตาคาตังสัสนายาพิคุสังขจัเตปิเยปิเตพิคเวอเหสุงอติมตานังอรหันโตสมาสังพุทธาเตสัมปิภวตนังเอตาปลวายะเทวตาสันนิบิตาอเหสุงสยยถาปิไมหังอรหันเตหิเตเยปิเตพิคเวพระวิสันติ อันนั้นขพเจ้าตนังอรหันตโตสมาสงทาเตสมปติกตนังเอตัปปะโลยะเทวตาสัญญิกริตาภวิสัติสยทัพพิเมหังอรหันติอะจิกิสมภิกขเทวะายนังนมมกิายสมภิกขเวะยนังนมเทหิสมภิกขเวะยนังนมมตงสุนสากังมโนสกิโลธะะริสมิติเอวัมันตติโคภิกขุปะควัโตัจสะสงเอตัะควนตาเอตัโจะ สิโลกะมนุกขะสมิยะท่าภูมาหาสิตาเยสิตาสิทิฆพลังภะหิตะตาสมหิตาปุรุสริหวาสสลินาสุวังหกสัพโน เออะรรมนัสสุธาวิวนาสัมัวิลาภิจโญปัจเสเตนตัววเนงกปิลวัฒเวอตโมนีตถาสวงเกตสเนตเทวกายะอภิเนตเตวิชาตถาภิโกเตจจัปมะเกลุงสุธาสุรสสนาเตสปาระหุยานังอนุสสาสนังอภิเกตสมลักุงสหัสังสหัสตริงสังเอกสหัสนังอนุสสาสัพมสักุงอภิเกตสตมลักุงที่คาทิพาอาหุงตะตสพังอภิญญาอัก กาวาคิตาวานาสกุมาตโตมาอธิธาาสาวาเกสสะเนลเตเทวะกายาอภิกันตาเทวิชานาภิโกโยหังกิตายิสุมิกิราหิอนุปสโภสหัสาวิยาขาภูมากะเปรตทวาอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยัสสินมุธมนาอภิกรรมภิกุนังสมิติกลังชะหัสาวิวะวาตายะขานานาโตโนอิทิมันโตชุติมันโตนะโตยัสสินมุธมนาอภิกรรมภิกุนังสมิติกลัง sa taki na tihi sa sa ayang kana na to ino iti man tao na to yasasino sa sinomuham na abe kamu hiku ng sabi tingo na ijetelo sa sa ayang na to ino iti man tao siyempre tao na to yas sa sinomuham na abe na wala sa mita pa just na to ino iti man tao siyempre tao na to yas sa sinomuham na abe na Kumhilo la sa kahi ko we pula sa mga sanang pinyo nang sa hasasang yakanang ayupasati kumhilo la sa kahi ko so pa พูแลมันสังที่สังราชาละทูประสาสติการธรรนังอธิปติมหาราชยสโสะพะโหอินมนามสาอิตุติตะโยสสินโนอภิกมิกมนตังทนัจที่สังรัชวิรุณหประสาสติภูมิธนังอธิปติมหาราชศสโภูาสพะอินธรมนามหสาอิธันโตสุติมันโตนะโตยัสสินโนมุธรมนัอภิกรรมุกรังสมินติงก ปัจฉิมัชชิตสังราชาวิรุณโภปัสสตินาคันังอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตตัสสะภะโขอินธรรมนามหาสัพลาอิทธิมโตสุติมโตนะโตยัสสิโนมุธามนาอภิกรมุขีกุณังสุบินติเงังอุตตะละจัตสิสังราชาวิเวโลปัสสติขันขันธามนาอาิปติมหาราชยาสสิโสปุตตตัสสะภะโขอินทรมนามหาสัพลาอิทธิมโตสุติมโตนะโตยัสสิโนมุธามนาอภิกรมุขีกุณังสุบินติเงัง ปุริมันที่สังนัตโถนะกินเนนะวิรุณทโกปชิเมนะวิรุณบกโขกูเวโลอุตะระที่สา่งันตะโลเตมหานาชาสมันตาตตุรุสิสาตัสลามนาอันหังสุวเนกเป็นละวัทเวเตสั่งมายวิโนทัสสะอาคูวะทัจณิกาทัามายากุเวนตุเวนตุวิภูจะวิภูโสสะกันทโนกามาสโถจะกินุมัตุนิวัตุจะปนัทโถกามโยจะเทวสุตโตจะบันตลิติจิตาเสโนนะคันทโพมโนาชาสันตุสัพโว อาคูปัญจัดเสวะเจวะติมพลุสุตหวะจะสาเอเตจันเยจลาชโนคณาภาสหราชุภโมธรรมนาอภิกรมูผู้คุณังสมิติโวนังอาทาคูสหาคูนาคาเวนสัสาตันสหัสกากัมพลตัลละอาคูปยาคาสหายยปิติยามุนาลาตถะจัอาคูหะคายาสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคัสตมิติโวนังเยนาคาลาเชสหัสสาราทติวิภาทิชาปะขิวิภูจักเวสสาอาเตวะปชาจิตาสุปนนาอิติเตหสมมามัง ทยันตานาคาราชมาีิสุปนัโตเขมรเกษุพุทโธสันหิวัจหิวายันตานาคาสุปนาธรรมกังสูปุทางชิตาตราวสังหะเนนะสัมบูทังอสุราสิตาคตโลวัตนาเสตอิทิมนโยยัสสิโนกาลักันชาวมหาภิสมะอสุราธานเวขสาเวิปจิติสุจิติระประหารโชนามุจิสหะสตันจะปุริปานังระเพเรโะมกาสนาหิตวะพัดิสเะรลาหุพันธะอัคคมุโสมัยาทานนี้พันันเตภิคุณังสมุตินัง ອະໂປຈະເທວີປະເທວີາຕ เนตดาการุณากียกาอาคูเทวายาสสิโนทาเศเตทีธสัทธากายาสพินานาติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยาสสิโนมุธมนาอภิกรรมุขิกุนังสมิติวณังเวนทูจะเทวาจารีจะาศมาจารเวนนามาจันสุบนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยาสุบนิสาเทวาสุริยามาคูมุระกิตาณขันตานิปุตติกตวาอาคูมันทวาคากาวสุนังวะโสวะสศโทโสปะคัสุลินทโทเศเษฐีธาสัทธากายาสพินานาตินีโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยาสสิโนมุธมนาอภิกรรมุขิกุนังสมิติวณ

สมณามหาสมณามนุษย์สามนุษย์สมากิธาปฏิสิกาอากูอากูมนุษย์ปฏสิกะอทากูละฮโยเทวาเยตวะสินะสิโนป巴拉คามหาป巴拉คาอากูเทวาเยสสิโนทัศเตเตทัสศธากยาสเพนานาโตนิโนอิทธิมติชุติมันโตนะโตเยสสิโนมธมนาอภิกุมุภิกรังสมิตรกุณะสุกาอารุนาอาลุนาเวคาสุเวคาสัสสหวัฏขัยหะปโมขาอากูเทวาวิจักขณะสธามัตตาลคาชาธิสกาจายาสสิโนอัถนาังอาคาปชุโนอยูทิสายวะอสติทัศเตเตทัสศธากยาสเพนานาโตนิโนอิทธิ to na to yesa sino api ka mugi ko na sa mitu na kemita yu sita ya ma ka dhaka sino amita kala ma se tha nama ja ni mala aku at aku pala ni mita sa ka ya na to ino i ti men to ti men tawan สสะเตเทวานิกาสเพนนาตวินิโนนามะนิอคัญจุงเยจันติสสหาอุปจามะคิลังอคตังสว่งทะเขโมตะคลังนะคังจันทังวะอัสตังสุปะมาปะละมโตจุอุตตอิติมะโตสหสังกุมโลติสจะสปะคัสมิตินังสหพมโลกนังมหาสภาวิลติอุปปนชติมโติสมะโยยัสสิสะสทาอิสระอคปัญเจกวะสะตโนเตสัญจะปัจโตอาคาปะลิ หาลิโตปวาริโตเตสะเพอภะพิกเตตินเฮเทเวสพมะเกมาแลเสนาอภิกัสมิปัญจากัสหามัธยังเอธะคันธะทะคันธะทะลาเกนาพันธมุทโอสมันตาบริวารเอธะมาโวมุจิธากุจินังอิติอัฐะมหาเสนโกคันสหาเสนังอัปเสยิปานินาตธรรมทจะสลังกตวันนาเพลระวัฏฐาปวุสโกเมโกรันายันโตสวิชุโกตถาโสดภูตจาติสังคุโธอัสนียังวเสม ตันจะสับพังอภินญญาว่าิตวันนัจะคุม,มาตโตโตอวันตยิท่าสาวกเกศาเนเมมานเลตเมลเสนอาภิกันตาเตาาวิชนะทัพกโก แต่อาจจะปัมมะกลุงสุธาพุทธาสัสสนาวิหารติปกระโมในสังฆมปิอิชยุงเทพเวยที่สังฆมาวียติตาญาสสินงมุทันติตาปุติหิสาวกเกษตนสุตติบทที่แปดบทสรรมจักกะปตตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาพรานัยังอิวิหารติอิติปันนั่นมิกรทเยตะลักปุพะควาปัญจาวกิเยปิกุอมันเตสิเทวเมพิกเวอปาปิจิตนะเตวิตพายโยจะยังกาเมสุกาลมาสานคือนิการุโยโคหิโนคโม ปุชานิโกอานันทิโยอานันทาศิฮตโยจะยังอัตถลิกามนุโยโขทุโขอะไรนัยโยอานันทสหิฮิตเอเตเตภิกเเวุภโภติอนุปัคะมาชิมาปฏิปทาตถาคีรนะอภิสัมภูฐานจัสุกรณีนะกัลลณีอุปสาวมยะอภิญญาะสมโพธญาะนิพพานยะสังวัตติกตมารจัสาภิกเเวชิมาปฏิปทาตถาคีรนะอภิสัมภูฐานจัสุกรณีนะกัลลณีอุปสาวมยะอภิญญาะสมโพธญาะนิพพานยะสังวัตติ อายะเวระอริโยอังคคิโกมะโคสียะทิ่ทางสมาธิติสัมมาสังภโปสัมมาวจจะสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังทั้โคสาวพิโคเวมาชิมาเปฏิปิติภพะาคเนนะอภิสัมพุทธาจากสุกรณีนะการันีอุสัมมยะอภิญญาสมโพธิญาณิพนยาสังวัจติอีทางโคปนะพิโคเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุก ชาติปิทุขาสลาปิทุขามรณะ,ะปิทุขังโสกวอริลเทวะโสมนัสสาสุปยาสาปิทุขาอเปหิสัมปโยโขอทุโขปีเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชางพันธะตอนปิทุขังสังคิเตนะปัจจุป,ปทานนัขันธาทุขาทิชังโขปณะพิเขเวทะสมุทยโยอาเลียสจังยายังปัญหาปโนวิภาน,นันทะธิรานะ สหาตาตะระตละลาพี่นันทินี่สจยะที่ทางกรรมตัณหาเพราะว่าตัณหาวิภาละตัณหาอีทางโขป็นนาพิกเวทุขันิโรธโออริยสัจจังโยตสัศย์เยาวะตัณหายะอาศัสาวินัฏนิโรธโอจะโคปะสักนิโคมมุติอนันละโยอีทางโขป็นนาพิกเวทุกขันิโรธโอคาริณิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอังคาหิโกมะโขสัจยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกปโสมาวะจะสัมมากรรมโตสัมมาอชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจังเมพิเวุโพ บุเอนุสตเสุทธเมสุตจักุุทพปิยานางอุทัพปิปัญญาอุทัพปะิวิชาอุทัพปิโลโกอุทัพปิสังโฆปิทางทุกครั้งอริยสัจจปริญาตติเมพิโกเวบุเพอนุสเสุทธเมสุตจักขุงอุทัพปิยานังอุทัพปะิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิโลโกอุทัพปิสังโฆปิทางทุกครังอริยสจจปริญาตติเมพิโกเวบุเพอนุสเดสุตจักขุงอุทัพปุทิวิชากอุทัพปิ ทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคุเวบุเพออนุเตสุทธามเมสุทธะคุงอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอะโลโกอุทาปฏิตั้งโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปภะพันติเมพิคุเวบุเพออนุเตสุทธามะสุทธะคุงอุทาปฏิยานังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอะโลโกอุทาปฏิตั้งโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยส no liebe, ัจจังปณินานติเมพิกุเวบุเพอนุสตเตสุธาเมสุจตกคุอุทาบทิยานังอุทาบทิปัญญาอุทาบทิวิชาอุทาบทิอรรโกอุทาบทิทังทุกขานิโรธอริยสัจจัตินติเมพิเวบุเพอนุสุตเตสุจากขุงอุทพธิยานังอุทาิปัญญาอุทาบิวิชาอุทาบทิอรรถโกอุทาบทิตังโขปณิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวบุเพอนุ สุดแตสุตตะกขงอุทธพิธยานังอุทธพิธปัญญาอุทธพิธวิชาอุทธพิธอโลโกอุทธพิธในทังทุกขะนิโรธะวันนี้เป็นปิปทาอริยสัจจันติเมธพิคเวบุเพออันสุตเตสุตดทมเมสุดจากขงอุทธพิธยานังอุทธพิธปัญญาอุทธพิธวิชาอุทธพิธอโลโกอุทธพิธตั้งโขวันนี้ทางทุกขะนิโรธะวันนี้เป็นปิปทาอริยสัจจังภเวตตันติเมธพิคเวบุเพออันสุตเตสุดทมเมสุดจักขงอุทธพิธยานังอุทธพิธปัญญาอุทธพิธวิชาอุทธพิธอะโลโก นิโรธาค่ะไม่มีเปรตเปรธาหรือสัตว์นะพรวิตันติเมพิกเกวบูเพออันสุดเสร็จอันสุดแต่สุดทำเมสุจจากขุงอุทภปิอานังอุทภปิปัญญาอุทภปิวิชาอุทภเปโลโกอุทภปิ จะกิวะจะเมพิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติวะวัตตะการวสาการังเงาถาภูตังยงาณทสศนังนวิสุทังอโหสิเนวะตาวะหังพิคเวสเทวะเกโลเกสมาและเกสพะมะเกสสะพะมะนิยาสัชยะเทวะมนุสัยยะอนุตลังสัมมพุทิงอภิสัมภะโสปัญจสิงแล้โตจะโขเมพิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอติวะวัตตะการวสาการังเงาถาภูตังยงาณทสศนังนวิสุทังอโหสิอัตตะหังพิคเว เทวเกโลเกสมาลเกสะพามเกสะสะพามนิยาปชัยยาเทวมุนสายอนุตรังสมาโพธทิงเอาไสัมปโทวัจเติงญานจับปนะเมทัสนังอุท้าปทิอากุปปาวิมุติอายติมาชาติฐานิโปเวนภวติอิทิโมโวจะภควาอัตมัญนาจ้ากิยาพิขุเพราวันโตภสสิตังอภินันทุอิสมิจับปนะเวสากะสัมมิง ขญะมะเนอัยาสมโตโกธัญญะสวิรชังวิมตังธมจัุอุทปิยังกิจิสหังพมังสันตังนิโรธมปวติเตจะภควาธมจักเกภูมาเทวะ พระอนุสาวรีย์สุงเอตามภควันตาพนาสิ่ญงอีสิบปันนันเมิกระทเยอันตรังค์มันจักกางปวติตังอปวติยาสมานนนาวภะมในนะาวเทเวนาวมาเลนะาวภามุนาวเกจิน้าวเกสมิตตกสมมตติภูมิหานังเทวานังสัทังสุตวะเจตุมหาอัยกาเทวะสัทังมนุสาวรีย์สุงเจตุมหาลิยกานางเทวานังสัตทังสุตวะตาวติงสาเทวะสัทังมนุสาวรีย์สุ่งตาวติงสานางเทวานังสัทังสุตวะยามาเทวะสัท te ังมนุสาวรีย์สุ่งยามานังเทวานัง ทัามนุสสาวสุสงนิมลตินางสัตเทวนาสุตวารภรานิมิสวตีเทวาทัามนุสสาวสุสงภรานิมลสวตีนางเทวาสัตถังสุตวะพามายิกาเทวาสัตทัามนุสสาวสุสงเอตมภวันตาภนาสียังอิสิปันนเนมิกเทเยอันตรังธรรมจักรการสวติตังปวติยังปะปะสมานเณนะวะพมเนนะวะเทเวนะพมเนนะวะพมุนาวะกิจนะวะกิสมิตติยดิหะเตนะขเชนะเตมุหุเตนะ ยาวะพมโลกาสัทโธอภูคขนะจิอายันทัจสหธสีโลกธาสังคปิบาสามกปริบาวเวทิอัปมะโนเจโลอาโลโอภะโสโลเกปะหุระโหสิอติกรมเมวะเทวนังเทวนุภาวังอัถโขภพระว่าอุทานังอุทานิสีัญญสิวัตโพโกทัญโยอัญญสิวัตโพโกทัญโยติอิติหังายยสมโตโกทัญสัอัญโาโกทัญญะโกทัญโยโตเตวะมมังพุทธบทที่เก้าบทพุทานุสตร พุทธานุสติอิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะรนสัมปันโนสุขตโลกกวิทุอันตโลภุรัสสะมาติสัะถาเทวมุสสะอังพุทโภตภควติปุถี่สิบพมามุสติภะคะวะโตภควตาธรรมโสสันติโกอักาลิโกอิหิปตโกโอปันนิโกปตะตังวิเทระโกวิญหุติเตบที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุสุ ปฏิบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆสผู้ปฏิบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆยายิปฏิบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆสามีเจตปฏิบัติโนภะควาโตสาวกสังโฆญาติที่ทางเจตันติปุตุเสดวิค้าเนหะให้ศาคลาเอสสะภะควาโตสาวกสังโฆอะหุนายังปะหุนายังหะคินายังอัญชลีกันนันิโยอนุตนังปัญญาเขตังกัสสติบทที่สิบสองบทสักกตวะพุทธะสักกตวะพุทธะตานัง อสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมุสสันังพุทธะเดชินะสสินานาสันตุปทวัสะเพรทขาอุปสัมมิตุเตสกตวะสสัมลัตตนนังโอสถังอุตมังวะลังปะริลาหุสัสนังสัมเตชินะสสินานาสันตุปทวัสสะเพะย้าอุปสัมมิตุเตสกตวะสังขลาตนังโอสถังอุตมังวะลังอะหุนียงปะหุนียงสังขเตชินะสสินานาสันตุปทวัสะเพยลขาอุสปสัมมิตุเตวัที่สิบสามขจฉาชินาปันธรชนะสตักุทธาเทวตมารลังสวะหานังเทตตุมหาสจัสะพังสะพังละสังเยปิิว กลาโยพุทธาอสเวียตีนัยกาทัเพไปทิตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสิเสษไปทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทิโรจเนสังโฆไปทิโตไมหังอุเลยสาภะคุณกุลละท่าไหเยออมุนรุโธสานิพุโตจะทักก oh ินีโกทันโยพิตาคัสวัคลานโนจวามเกะทักกินีวะทัสรเสนไมหังอสุงอัภะราหุลา กัสโปจันนามหานโมอุพะสุงหะสมุตะเกสเกโตภาษาคาสมิสุริโยวะพังกโลนิสินโนสินสัมบณนโสภิตโตวุนิปุฆโวกุลานาสักโมเทโลเมเฮสิจิตาวัทโกโสเมหังวะณเณรนิจังปัญธิดาสกุลากะโลคุณโนอังคุลเมโลจ่าปุปริอนัทสิวะลีเทลาปัญจะอิมิชชตานลัตเตกิกัมมมะเสสะสิทธิมหาเทลาชิตะชิวิชิตาชินาวาสกาเทสะเทติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนราสาชลันตาสิัตเตชนะอังค อังคะมังคีสุสันิตาลาตนาคุลโปอสิทักคีเนมัาตการสุจกังข้าฉันทางปัชโตอสิวเมอังคลุมมารักังข้าฉันโนปุรพภานิตันจะอตาณเตียสุจกังอากาเสชนังอสิเสสาปะกัลละสันติตาทินานารัสังนฤตาสภะตะกาปัลังกตาวตาติพิสัญจตาะหิเันตุบรรปะถวามอเสสาวินนยังันตุ อนันตเจนเจนะสสาวาสโตเมสกิจเจนะสถาสัมพุทธัญเนชินะปัญชละมชิวิหาลตังมหิตะเลสภาวันเนตุมังสะเพเตมหามหาราชปุสภาอิจิวะมันโตสุขุโตลสุโขชินานุภาเวนะชิ่อรุปทวทมานุภาเวนะชิตังสราโยจางคานุภาเวนะชิตันตระโยสัทธานรมานุปปะเลโตจารามีปัญเลติบทสวดที่14บทสวดพระหุงมหากะพระหุงสหัสมิ นิตาสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิฆโลแต่เสนมาลังานานิธมนาสตวามุนินโทตันเตยสาพอนตุเตเชมังคาลานิมะลาติเลกกะพิชุชิมะพันล,ลันติงขรลังปนาบ ว่ามัคะอริยขังขันติสุธันตะทิโตวมุนินโทตันเตชะสาวพนตุเตเชมขลานินาลาคิริงขชชวะลังอติมะภูตังทวะกิจจะมาเสนิวะสารทุนตังเมตตามภูเสห์ในายิโตวมุนินโทตันเตชะสาวพนตุเตเชมคขลานิอุคิตาคารมาหะสารทุนตังทาวันติโยชนะพลังุลุมาลาวันตังอินทรีพิสังคะตะโขมันทิโตวมุนินโทตันเตชะสาวพนตุเตเชมคขลานิกตวานาคถามุนังอินวะขพิณิยะอิจายาทุ ว่าจนั่งชนะกามเช่สันเตนะสมิทินาชิตวรมนินทโธตันเตสาวพลตุเตเชมัคาลานิสัจจังวิหายาม่ปติสัจจะวัทเกตุงวัทติปิโลมนังอติทพูตังปัญญาทีปะชะเลโตสิตวามนินทโธตันเตชสาวพลตุเตเชมัคาลานิปันันโธปนัทะผู้ชังมิพุทธังมีหิตทิงคุณเตนะเทแล้ผู้ชั้กเณะปะมาณม่ยันโตอินสูเพสเณนิวธินาสิตวามนินทโธตันเตชสาวพลตุเตเชมัคาลานิ ผูห้หะหะฮิติพุทธคินะสุขันหิภุพรมลำตัง วิสุวิทิฏฐพิการนางยานาคาเทนะวิทินาจิตวังมนิโทตันเตเชสาพลตุเตเชมังคะระเอตัสิภูเชมังคะลังคาตาอัฏฐคาถาโยวจโนทินะทิเนสัตเตมัตันทีอิตวานะวิชานิปัญจุวัฒนิโลกขังสุขขังอธิคเมยานะโลสปันโนมหากรุณาคือโกนาโทหิตายะสัพพิปปันะบุญตะเลวะปารลมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวิเชนะโหตุเตเชมังคะลัง ສ្រើន់ពីបានដែលាវកីនៅដែល់ប្រួយាងអូវក เอวังตะวังวิหโยโหหิชยันสุเชมังคะเลอปะปะเปชิังเกสีเสพระพิโคคะเลอภิเสกเกศาคุณานังอคาปโตปมุขติสุนักขันตังสุมังคลังสุภาปตังสุหุขิตังสุนักขันโนสุโมโหโตจะสมุยทังพมันจะลิสุปัฏากินังไพระกมังวาจักมังปัฏากินังปัฏากินังมโนุกมังปะเทินีปทักเาปะฏากินางปัฏากินานิเกตวนะละพันเตปัฏากินเนพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสภะเวตาสภะพุทธานุภาเวนะสัทัสุติปุตุเตพระวันตุสภังคาลังรัขัน ตูสะพันเทวตาสัทธรรมานุภาเวนะสัทสติปวันตุเตปรันตุสะพันมังคลังลักขันตุสะพันเทวตาสัพพสสังคานุภาเวนะสัทสติปวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิณขาถ่ายาเทวตาสันติวิหาราตุสินีทุเบขเลโพธิขเลแตหิงแตหิงตาธรรมัานินะปรันตุปุชิตาโสทิงกโลเตธามหาวิระมันทะเลเทรามะชะ จารวนาการจาพิกาโวสารามิกาธนปฏิวสกกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสานาภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาภูเชเอปิสันทบพาวางเสชาตาอภโวปปติกานิยในการธรรมวะลังปจิตเตยสัพเพปสุขสัศะกรณตุสังขยังธาตุจิรังสตังขโมธามนัธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโคจาไทยยะจาหิตายะจะาัมเหระคันตุสัทธรรมสัมเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัำบะโนยมะธรรมเมอาเละปวิทเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิ โนพูทธาศาสนาสัมมาทารังปะวิชนโตกระเทวสวัสตุผุธทภาพะวะัตตนังสมิทังในตุเมทนิงมัตตติวิสัสสังนิคังคะคันตุปตะกังเอวังธรรมเนะจารชนโนสังล so ma, ะคันตุสัพพทา บทที่16เทวันราอุชิโนนะคถาสุกัปตตเจนิทุกาพยาปตเจนิธยาสุกัปตตเจนิโสภาโหตุสเพเพปปานิโนเอตาโสวะตาสามิสัมพันตังปุญญาสัมปันตังสเพเพเทวานุโมทันตุสเพเพสัมปะเจติยาธนังทาทันตุสัทัยะสีลังละขันตุสัพพทาพานาภิรตาโหตุขันตุเทวตาขตาบทที่17บเจ็ดตุกงคณขถาโหตุสัพพังสุบังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะภูธานุภาเวนะสัทธาสติปวันตุเต โสตุสพ <ian> <Allah> ังสุวังคลังลักขันตุสภเทวตาสาธธธรรมานุภาเวนะสถีหุตุนิ่ยนตรังโสตุสพังสุวังคลังลักขันตุสภเทวตาสะพสังคานุภาเวนะสถีหุตุนิ่ยนตรัง สเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พสัพโสสเพพุทธาพะลพตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตะเจชนะละขันธ์พุธสัพโส ปตาัญเจกจังพลังอรหันตานัตะจชนะลขันเวสัโสสัพเพุทธาพระตเป็นจะลังพลังอรหันตานตะจชนะลขันเสัโสสัพเพุทธาพระปตาบัญเจก็จะนังพลังอรหันตานัตะจชนะลขันเทวสัโสสัพเพุทธาพระปตาบัญเจก็จะลังพลังอรหันตานัตะจชนะละขันรเสัโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจธรอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้ส่งแห่งการบูชาพระราษฎรตายด้วยการสาธยายบนสวดมนต์พระสูตรพระปริลและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดใหม่ข้าพเจ้าขอให้ทุนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าท่านเลิศทั้งทั้งโลกทำทำขอเทวยเทพเทวดาทั้งหลายอธิษฐานในการสาธยายบนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุธรรมะปวอันุภาให้แก่ข้าพเจ้าแล้ววัตถุปัจจัยโสเศรษฐีเลียงเศรษฐีเลี้ยงแม่ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบาลิต้องสำเร็จสองสิทธิประกันทุกประกัน้วยเถิดสาธุขอบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอาจเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา ขอพลุญนี้ต้องส่งผึงมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมสดมนเจริญจิตภาวนาทุกท่านปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากกรรมทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะโตออุปสรรคั้ะมันทั้งหลายสมบุญพร้อมด้วยทนัสศักสมบัติบริวาสสมบัติในดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเปิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจัดตัวพิจฉาหนังสือคืออายุวันนาสุขาพละเถิดขออนุญาตาบุญกับข้อค่อยเยสิติท่านค่ะ